สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนด่วนอัยการเรียก2ทีมผ่าชันสูตรร่างแตงโมเข้าพบซักถามเพิ่มเติมล่าสุด 9 พฤษภาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกามีรายงานว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนส่งพยานผู้เชี่ยวชาญมาให้อัยการซักถามโดยพยานผู้เชี่ยวชาญที่เดินทางมาพบอัยการวันนี้คือทีมแพทย์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและทีมแพทย์นิติเวชจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นทีมแพทย์ที่ทำการผ่าชันสูตรร่างของดาราสาวแตงโมนิดาคาดว่าทางอัยการจังหวัดนนทบุรีจะมีการซักถามเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องบาดแผลที่พบตามร่างกายของผู้เสียชีวิตที่กลายเป็นข้อขัดแย้งอยู่ในตอนนี้ท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ